ไก่ หมวย เล่าอาการพนักงานช่อง 3 ติดโควิด ต้องเข้า ICU เช็กปอดทุกชั่วโมง จากกรณีที่พบพนักงานห้องกราฟิกช่อง 3 วัย 27 ปี ติดเชื้อโควิด-19 ทำให้เกิดการบิ๊กคลีนนิ่งครั้งใหญ่ของช่อง พร้อมทั้งยกรายการออกมาจัดนอกสตูดิโอ และให้พนักงานเข้าตรวจหาเชื้อทันที ทั้งนี้ก็มีมาตรการเชิงรุก พนักงานทั้งบริษัทกว่า 349 คน รวมทั้งผู้ประกาศข่าว ไก่ ภาสิทธิ์ หมวย อริสรา หนุ่มกรรชัย ก็เข้ารับการตรวจหาเชื้อทันที และจะได้ทราบผลภายใน 1-2 วัน ล่าสุดรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์วันที่ 9 มกราคม 2564 สองพิธีกร หมวย อริสรา และไก่ ภาสิทธิ์ ได้เผยถึงอาการโอมอายุ 27 ปี เมื่อวันที่ 8 มกราคม ต้องเข้า ICU เนื่องจากพบว่าปอดติดเชื้อและปอดเป็นฝ้า และเพิ่งออกมาเมื่อช่วง 5 นาฬิกาวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งจากพูดคุยกับผู้ป่วยบอกว่าเจ็บหน้าอกมากแต่ยังหายใจปกติ หลังออกจาก ICU มีอาการไอ ตอนนี้ต้องติดตามอาการที่ปอด แพทย์เกรงว่าปอดจะรั่ว น้องถึงขั้นร้องไห้เพราะรู้สึกผิด ทำให้เพื่อนๆ พี่ๆ ในตึกต้องเดือดร้อนไปตรวจด้วย ทั้งนี้น้องเล่าว่าขณะที่เข้า ICU มีอุปกรณ์ติดอยู่เต็มตัวรู้สึกทรมาน ตอนนี้ออกมาจาก ICU มาพักอยู่ห้องความดันลบ แพทย์คอยเอ็กซเรย์ปอดทุกชั่วโมง